เงินเดือน 11,000 บาทจะได้รับเงินบำนาญนะครับประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่นะคลิปนี้มีคำตอบนะครับเดี๋ยวคำนวณกันให้เลยเรายังคงอยู่กับการใช้สูตรคำนวณเงินบำนาญชราภาพนะครับวันนี้มาถึงคิวของคนที่เงินเดือนเฉลี่ย60เดือนสุดท้าย 11,000 บาทนะครับ 11,000 บาทถ้วนนะเราจะไปดูวิธีการคิดกันนะครับว่าคิดอย่างไรและท่านผู้ชมไปลองหัดคิดนะครับย้ำกันอีกครั้งนะครับเงินเดือนบำนาญคือเงินกรณีชราภาพที่ประกันสังคมจ่ายให้กับผู้ประกันตนรายเดือนตลอดชีวิตนะครับโดยผู้ประกันตนจะได้รับเงินบำนาญชราภาพ 20% ของค่าจ้างเฉลี่ย60 เดือนสุดท้ายนะครับและมันจะมีสูตรคำนวณนะครับและจะมีการบวกเพิ่มอีก 1.5% ของระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบทุกๆ 12 เดือนเพราะฉะนั้นเราจึงมีสูตรคำนวณนะครับแบ่งเป็น2สูตรคือสูตรกรณีจ่ายเงินครบ180 เดือนกับสูตรกรณีจ่ายเงินเกิน180 เดือนนะครับหรือเงินเกิน15 ปีเวลาครบ15 ปีเป๊ะเนี่ยนะครับมันจะได้บำนาญนะแต่เดี๋ยวของใหม่มันจะมีให้เลือกและบำเหน็จหรือบำนาญนะครับแต่อันนี้เรายึดของเก่าก่อนนะจะได้คำนวณถูกเนาะนะครับ20 คูณกับจำนวนเงินเดือน60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนะครับแล้วก็หารด้วย100ก็เท่ากับเงินบำนาญของคุณตลอดชีวิตนะสูตรมันจะเป็นสูตรตายตัวแบบนี้แต่เงินเดือนของเราจริงๆเนี่ยมันไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับบางท่านเนี่ยเงินเดือน 10,000 บาท 12,000 นะครับหรือ 9,000 ก็มี ซึ่งวิธีการคิดมันไม่ใช่วิธีการคิด ซึ่งวิธีการที่เราจะคิดออกมาเนี่ยนะครับมันก็ต้องใช้สูตรนะมันจะไปยึดตามนะครับจะยึดตามแบบตารางที่ประกันสังคมวางไว้แบบเนี้ย มันไม่ได้เพราะนี่เขายึดจากตัวอย่างเงินเดือนเฉลี่ยสูงสุดเต็มเพดานคือ 15,000 นะครับเอาละมาดูวิธีการคิดกันเลยดีกว่าถ้าคุณได้รับเงิน 11,000 บาทคุณจะได้รับเงินบำนาญเท่าไหร่เริ่มจากที่ทำงานส่งประกันสังคมมา35 ปีนะครับจำนวนเงิน 11,000 บาทนะครับ วิธีการคิดแน่นอน 35 ลบ 15 ปีนะครับเท่ากับ 20 ปีสูตรคำนวณ 1.5 คูณ 20 เท่ากับ 30 นะครับ30 บวก 30 บวก 20 นะครับตามสูตรนี้นะ30 บวก 20 คูณ 11,000 บาทนะครับหาร 100 เท่ากับ 5,500 บาทเท่ากับคุณจะได้รับบำนาญ 5,500 บาทต่อเดือนไปตลอดชีวิตต่อมาทำงานส่งประกันสังคมมา 30 ปีจำนวนเงิน 11,000 บาทนะครับเข้าสูตรคำนวณแล้วปั๊บนะครับเข้าสูตรคำนวณตามนี้เลยเนี่ย20 บวก 22.5 แล้วก็เอามาคูณ 11,000 หาร 100 เท่ากับ 3,675 บาทนะครับต่อเดือนไปตลอดชีวิต ทำงานส่งประกันสังคมมา 25 ปีจำนวน เงิน 11,000 บาทนะครับ25ลบ15 เท่ากับ 10 ปี เอา 10 ปีมาเข้าสูตรคำนวณนะ 1.5 คูณ 10 เท่ากับ 15 20 บวก 15 นะครับ คูณ 11,000 หาร 100 เท่ากับ 3,850 บาทตลอดชีวิต ทำงานส่งประกันสังคมมา 20 ปีจำนวน เงินนะครับ 11,000 บาทนะครับส่วนเกิน 180 เดือนจะคิดดังนี้นะครับ 20ลบ15 เท่ากับ 5 ปีนะครับ เอา 5 มาคูณ 1.5 นะครับ เท่ากับ 7.5 20 บวก 7.5 นะครับ ในวงเล็บและคูณ 11,000 หารด้วย 100 เท่ากับ 3,250 นะครับ ตัดศูนย์ไป ตัดศูนย์ไปนะครับ นี่ใส่เกิน ต่อมาทำงานส่งประกันสังคมมานะครับ ครบ 15 ปีพอดีเลยนะครับกับที่ได้บำนาญ นะครับจำนวนเงิน 11,000 เพราะนั้นก็เข้าสู่คำนวณสูตรแรกนะครับไอ้ที่คุยผ่านมามันจะเข้าสูตรคำนวณสูตรที่ 2 เพราะว่ามันเกิน 15 ปีนะครับ เอา 20 คูณ 11,000 หาร 100 เท่ากับ คุณได้รับเงินบำนาญ 2,200 บาทตลอดชีวิตนั่นเอง ผมมีสูตรคำนวณไม่ใช่สูตรคำนวณสิ ผมคำนวณมาให้แล้วว่าจะได้รับเงินบำนาญเท่าไหร่ ถ้าคุณมีเงินเดือน 11,000 บาทนะครับ โดยผมเรียงปีเลยนะ จากปี 35 นะครับ 35 ปี ส่งประกันสังคม 35 ปี ได้รับ 5,500 บาท ส่งประกันสังคม 34 ปี ได้รับ 5,335 บาท ส่งประกันสังคม 33 ปี ได้รับ 5,170 บาท ส่งประกันสังคมมา 32 ปี ได้รับ 5,005 บาทส่งประกันสังคมมา 31 ปี ได้รับ 4,840 บาท ส่งประกันสังคมมา 30 ปี ได้รับ 4,675 บาท ส่งประกันสังคมมา 29 ปี 4,510 บาท ส่งประกันสังคมมา 28 ปี 4,345 บาท ส่งประกันสังคมมา 27 ปี 4,180 บาท ส่งประกันสังคมมา 26 ปี 4,015 บาท ส่งประกันสังคมมา 25 ปี 3,850 บาท ส่งประกันสังคมมา 24 ปี 3,685 บาท ส่งประกันสังคมมา 23 ปี 3,520 บาท ส่งประกันสังคมมา 22 ปี 3,355 บาท ส่งประกันสังคมมา 21 ปี 3,190 บาท ส่งประกันสังคมมา 20 ปี 3,025 บาท ส่งประกันสังคมมา 19 ปี 2,860 บาท ส่งประกันสังคมมา 18 ปี 2,695 บาท ส่งประกันสังคมมา 17 ปี 2,530 บาท ส่งประกันสังคมมา 16 ปี 365 บาท และสุดท้ายนะครับส่งประกันสังคมมา 15 ปีได้รับ 2,200 บาทนะครับนะนี่คือจำนวนเงินบำนาญที่ผมแจกแจงมาให้นะครับในแต่ละปีเพราะว่าบางคนเนี่ยส่งมาครบปีนะครับครบเท่านี้ปีเท่านั้นปีมันไม่เท่ากันน่ะ จะเอาไปตามตารางเป๊ะๆที่ประกันสังคมแจกในอินโฟกราฟิกเนี่ย อาจจะไม่เห็นภาพนะครับ เพราะนั้นก็ต้องไปคำนวณเองนะครับลองดูนะอันนี้ผมคำนวณมาได้ ลองไปคำนวณดูไปกดเครื่องคิดเลขดูนะว่าคำนวณได้ตรงตามผมหรือเปล่าถ้าตรงตามผมแสดงว่าคุณคำนวณถูกและคุณใช้สูตรถูกเมื่อใช้สูตรถูก ข้อมูลก็จะถูกนะครับ มันก็จะ วางแผนได้นะใครที่ยังไม่เกษียณอายุนะครับและ จะวางแผน นะครับวางแผนได้เงินบำนาญของประกันสังคมเนี่ยนะ ก็ให้ยึดหลักสูตรพวกสูตรด้านบนเอาไว้นะครับ ให้ยึดสูตรเอาไว้แล้วก็ลองคำนวณตามนะครับ จะคาดหวังได้ว่าคุณจะได้รับบำนาญเท่าไหร่เผื่อจะต้องขยับขยายนะ เขาใช้60เดือนสุดท้ายเป็นตัวตั้งเนี่ย ส่วนหนึ่งผมมองว่าไอ้ช่วงเวลาปลายอายุอะนะครับใกล้จะเกษียณเนี่ย มันเป็นช่วงที่เราน่าจะอยู่ในจุดสูงสุดของวิชาชีพ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในวิชาชีพไหน มันคงจะอยู่ในจุดสูงสุดและค่าตอบแทนมันคงจะสูงเต็มแม็กเขาก็เลยเอา60เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนะครับ มาใช้ในการคิดคำนวณเป็นบำนาญนะเป็นบำนาญนั่นเอง